เอาล่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาอยู่กับความวุ่นวายนะคะ ที่คนมันเยอะขนาดเนี้ย ไม่ เขาบอกว่ายากมันไม่ยาก แค่เราใช้หลายๆคนต่อกันไปเป็นฝูงกลุ่มหมู่นะคะ ใช้ทีมเวิร์กกันทุกคนรู้จักคำว่าทีมเวิร์กไหม ไม่รู้จัก คนมันเยอะเลยยากเนี่ยจริงด้วย <laughs> คนมันมีแต่มาท้าทายเนี่ย ตัวเย่ไปวันๆเนี่ยฮะ จะผ่านไหมชาตินี้ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะพระเจ้าเลย เจนเพื่อน ด่าใครไม่รู้น่ะ ต้องใส่หัวล้อแล้วมั้ง เพื่อนเราไปทีมน้ำเงินด้วยกันนะเพื่อน เดี๋ยวนะ โอ๊ย ก็คือต่อไปต้องใช้ทีมน้ำเงินบ้างละทีมของเรานั้นคือทีมน้ำเงินนั่นเองอะ ดัน เพื่อน เพื่อนมา ได้สักที ใครจะไต่ ใครจะไต่ฉันก็ไต่มา ขึ้นมา ขึ้นมาค่ะอย่าเรื่องเยอะขอบคุณค่ะ ทีละหนึ่งคนนะคะ เอ้ยเอาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยดีกว่า นี่ทีมน้ำเงินเรามายืนกันตรงนี้ ไม่ยากหรอก ไต่ขึ้นมา นั่นแหละไม่ยากแล้วเนี่ย เพื่อนกำลังบอกยาก มันจะวุ่นวายกว่าเดิมนะสิทุกคน เอ้ยเอา อย่า ผ่านละเก่ง แล้วโอโซนไม่มาละ โอโซน มันอาจจะดูง่ายแต่มันก็ยากอะค่ะทุกคน เฮ้ย ทุกคนสังเกตไหม เลือดมันเหลือขีดสุดท้ายแล้วคือไม่ตาย ฉันไม่ตุย ฉันยังไม่ตุย โอ้โห โอ้ย ใจเย็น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 ทุกท่านใจเย็นใจเย็น งั้นสำหรับคน งั้น คนไม่แหลกเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไม่ใช่ มากันมากันดีมากันดีอุ้ย อย่าลืมแล้วเนี่ยว่าตัวเองเป็นสีอะไร โดดไม่ได้แล้วเพื่อน เพื่อนเอ้ย เพื่อนโดดไม่ได้แล้วเด้อ สงสัยคนจะแหลกมากเกินไปนะคะ No ใจเย็นนะเพื่อนเอ้ย เพื่อนนะ เพื่อนนะเพื่อน สติแตกอยู่เรื่อยเลย ฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไง นะ เฮ้ย เอ้ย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  เอ้ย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  โนโน ไม่ได้ผ่านหรอกชาตินี้ทุกคน เอ้ย เออเอ้ย มันผ่านมาได้ไงเนี่ย เอ้ยทุกคน เพราะคือด่านนี้อะ ด่านนี้คือไม่ไหวนะ มีคนไทยไหม โอ้ย วุ่นวาย และฉุกละหุกมาก เอ้ย แย่ ลิ้นพันกันเป็นงูเลยเนี่ย ฮะ เอ้ย พูดก็ไม่ชัด สำเนียงก็ เอ๊บ ด่านอื่นแล้วกัน Back to start โอเค อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะคะ อันนี้ได้อยู่ เธอค่อยๆกระโดดไปข้างหน้าก็ไม่ใช่ชมรมลูกเสือ โอเค รีบนะ รีบ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มีเงินตั้งเยอะนะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฉันมีลูกอมเธอมีคุกกี้ <laughs> เราเอามาแลกกันไหม ไม่เอา โอเค ขอบคุณ ออบบี้แบบมันช่างง่ายอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เล่นแล้วอยู่ดีๆก็ มาเร็ว มาเร็ว อ้าวไม่กระโดดเหยียบ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ <gasps> ฉันจะมาทีมเมทอีกแล้ว ฉันหลุด ฉันน่ะ รู้สึกว่า ฉันน่ะ ชาตินี้ก็จะได้เล่นไหมนะ ชาตินี้จะได้เล่นไหมนะ เล่นให้ผ่าน เล่นยังไง มันไปแมปอื่นเฉยอะ โอเค นะ งั้นฉันมากับเจ้านี้ก็ได้ โอเค Please wait for me โอ๊ย รอฉันด้วย รอค่อยด้วยเด้อ โอ้ย Please wait for ค่อยด้วย ฉันเหนื่อย โอเค เธอเหนื่อยเจนะ มาเร็ว นายเบคอน นายเบคอน นายคอน โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณนะฮะ ไม่ต้องรอละ จังหวะนี้ คือจะไปก็รีบ จะไปก็รีบ นี่มันสีตัวเอง แล้วฉันเหยียบทำไม เออ มา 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 พวกเธอ ไปต่อ รอฉันด้วย เอ้ย ขอบคุณ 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 รีบโดดมา เอ้ย ตุย เธอรอด้วยดิ ไม่รอเลยอ่ะ โอเค งั้นไปแบบนี้ก็ได้นะ ตึง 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 ทำไมมันมาคนละทิศคนละทางแล้วเนี่ยทุกคน เอ๊ะ แย่ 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 แปลกๆนะ Click this to help your friend. Friend! เพื่อนรีบ เพื่อนรีบ เออ รีบเดินมา เร็ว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  เออ นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน โอเคค่ะ ด้วยน้ำใจอันใหญ่หลวงของเรานะคะ โอเคค่ะ ทุกคน เพื่อน เพื่อน เออ เหยียบอ่ะ เธอเหยียบหัวฉันทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเค you are so good at this thank you เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โอเค ได้ตังค์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ เอาเงินมาสะสมแล้วก็อยู่ใน leaderboard โอเค thank you บ๊ายบายนะ